สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยมัดรวมสีนอยนะคะ ของวันที่ 14 เดือนเมษายน 2565 มาแบ่งปันนะคะสำหรับเมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ลงให้เฉพาะเลขธูปนะคะ ในกลุ่มไลน์เนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เลขสูตรแอดไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะว่ากับต่างจังหวัดโหลดคลิปยากมากนะคะเพื่อนๆ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ ของวันที่ 14 เนาะ วันนี้นะคะแอดก็จะให้นะคะ เด่นนะคะ ตัวเด่น 0 7 4 นะคะ ขออีกตัวนะคะเป็น 9 เนาะอย่าลืมนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบ 9 หรือว่า 6 นะคะ ให้กลับหัวเป็น 9 กลับหัว 9 เป็น 6 นะคะ สำหรับตัวจ่อนะคะ ตัวจ่อแอดจะให้ 6 คู่นะคะ 6 คู่นี้เนาะ ก็จะมีนะคะ 73 ค่ะ 36 43 40 89 ไปกลับด้วยนะคะ 69 ค่ะ อันนี้ 69 เด้อ ดูหัวตัวใหญ่มากเนาะ สำหรับเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ เผื่อใครชอบนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ 3344 นะคะ แล้วก็ชุดกันก็จะมี กันนะคะ ก็จะมี 17 76 น้องนิปุนมาแล้วค่ะเพื่อนๆจะ 60 นะคะ วันนี้ทำคลิปก็รีบๆนะคะเพื่อนๆพอดีลูกสาวร้องไห้นะคะ ก็จะมี 60 นะคะ ตัวที่แอดเน้นให้เนาะ 44 นะคะ 40 36 แล้วก็ 89 นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะเฮงๆ ปังๆ กันทุกๆคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ